ครับ มดครับ เยอะเลยครับ นี่ครับ พริกตามอะไรเนี่ย ครับใต้ถังขยะ เยอะแยะเลย นี่ครับ เดี๋ยวเจอกันนี่ครับ สูตรกำจัดมดง่ายๆใช้ในครัวเราเนี่ย น้ำยาล้างจานครับยี่ห้ออะไรก็ได้1ช้อนโต๊ะ นี่ครับเข้มข้นเลย น้ำส้มสายชูครับ200นี่ครับแนว เข้มข้นเลย เรียบร้อยเลยครับ ครับเรียบร้อยเขย่าเขย่าให้เข้ากันครับ ยังไงครับนี่ชะมด ต้นพริกครับ นี่ครับเป็นไง ยังไงครับ ต้นไม้ของเรา ต้นพริก นี่ครับเป็นไงได้ผลจริงด้วยครับ ของใช้ในครัวแล้วครับง่ายๆครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยครับลองไปทำกันดูครับ